เกษตรกรส่วนใหญ่ยังกังวลว่าการทำเกษตรอินทรีย์นั้นยากและซับซ้อน ผลผลิตกับรายได้ก็ลดลง แต่กลุ่มเกษตรอินทรีย์ชองมูแฮงที่ตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏกลับมีความเชื่อว่าการได้บริโภคผลผลิตที่มาจากกระบวนการธรรมชาติแบบครบวงจรนั้น สร้างสุขภาพดีและยังเพิ่มรายได้ให้กับพวกเขา ดังนั้นจึงเกิดการรวมกลุ่มริเริ่มโครงการลดต้นทุนการผลิตเพิ่มรายได้และสร้างสุขภาพดีด้วยเกษตรอินทรีย์ชีวภาพจันทบุรีสนับสนุนโดยสสส.
ชองหมายถึงชนพื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีนะคะหมู่แฮงก็หมู่เรา รวมแล้วก็คือพวกเราคือกลุ่มเกษตรอินทรีย์พวกเราชาวชองมีความคาดหวังว่าเราจะเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ผ่านระบบการรับรองมาตรฐานอย่างน้อยก็ของ Organic Thailand ของกรมวิชาการเกษตรนะคะปรากฏว่าเมื่อเราเอาเป้าหมายตรงนี้ก็มีเกษตรกรที่จะร่วมเดินทางไปกับเราเนี่ยเพียงแค่8รายหรือ8ครอบครัวนะคะเราก็ดำเนินการต่อมาจนถึงปัจจุบันก็มีการรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์ชองมูแฮง
ใช่หรือเปล่า อ๋อครับ
ทุกๆเดือนสมาชิกภายในกลุ่มจะเข้าประชุมเพื่อทำความเข้าใจร่วมกันทั้งการทำบันทึกประจำวันภายในแปลงการออกตรวจเยี่ยมแปลงโดยคณะกรรมการกลุ่ม ตรวจสอบความอุดมสมบูรณ์ของดินและทำแผนผังแปลงเพื่อป้องกันสารเคมีเข้าสู่แปลงเกษตรของสมาชิก มีการปลูกต้นไม้สูงไว้เป็นกันชนหรือขุดร่องน้ำบริเวณชายขอบแปลง
มีโอกาสได้ไปชิมผลไม้ที่มันเป็นกระบวนการของอินทรีย์เนี่ย มารู้ว่ารสชาติมันดีแล้วก็คุณค่าทางอาหารมันสูงแล้วก็เห็นครอบครัวที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับพอทำเกษตรเคมีไปนานๆครับก็จะประสบกับภาวะของโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นห่วงเรื่องของครอบครัวนะครับขั้นแรกเป็นครอบครัวแล้วก็ตัวเอง
หลังจากที่ผมเปลี่ยนมาใช้ เป็นระบบอินทรีย์นะ จากที่เคยต้องใช้ค่ายา เนี่ยปีละหลายหลายหมื่นบาท ตรงนี้คือตัดไปเลยค่าแรงงานที่เราต้องไปจ้างคนมาพ่นยาตรงนี้ตัดไป ในขณะที่เวลาที่เราขายอ่ะหลายๆคนอาจจะคิดว่า เราขายแล้วไปสู้เคมีไม่ได้ ผมคิดย้อนกลับกับคนอื่นนะว่า ในขณะที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเหมือนเคมีแต่ทำไมเราจะต้องไปขายแข่งกับ เคมี เราอาจจะถูกกว่าเคมีสัก2 บาทอะไรเงี้ยเราก็อยู่ได้
สมาชิกทุกคนภายในกลุ่มพร้อมใจกันทำตามกฎระเบียบของกลุ่มอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ก็เพื่อสุขภาพของตนเองและครอบครัวเป็นหลัก โดยกฎเหล่านี้ยึดตามระเบียบของมกท.
ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว การตรวจของมกท.เนี่ยใช้เวลาตั้งแต่วันยื่น
หรือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันกลุ่มเกษตรอินทรีย์ช่องมูแห่ง
จนออกใบรับรองเนี่ยคือหยุดใช้สารเคมี 18เดือน
ก็กำลังดำเนินการเพื่อขอใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทย
เราก็ต้องนับไปนะว่า 18เดือนสมมุติว่าเรายื่นเดือนเมษา สมมุติเราตั้ง คือคนในกลุ่มที่มาเป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรอินทรีย์ชองมูแฮงเนี่ยพื้นฐานก็คือเป็นคนที่มีความตระหนักในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในกลุ่มของเราเนี่ยเวลาประชุมเรามากันทั้งครอบครัว เพื่อที่จะได้มาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็เป็นการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ คือรุ่นลูกของพวกเราที่จะสืบทอดต่อไป
โครงการลดต้นทุนการผลิตเพิ่มรายได้และสร้างสุขภาพดีด้วยเกษตรอินทรีย์ชีวภาพจันทบุรี โดยกลุ่มเกษตรอินทรีย์ช่องมูแห่ง มีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังร่วมมือกับเครือข่ายผู้ผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์จัดแสดงสินค้าเกษตรอินทรีย์ของจังหวัด เพื่อช่วยกันทำให้จังหวัดจันทบุรี เป็นเมืองผลไม้สดอร่อยปลอดภัย ทั้งยังมีผลผลิตทางการเกษตรเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ